สวัสดีจ้า มาพ้อกันแล้วนะคะ กับน้องบัวแซบ...ไทบ้านนะคะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้นำเสนอเด้อค่ะ เมนูเฮากุ้งเต้นนะคะ เต้นอีหลีเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังเต้นเลยพุ่น ยำกุ้งเต้นเด้อค่ะ กินกับผัก ผักเฮาก็มียอดผักเกษตร แล้วก็ผักเกษตรน้ำ กวางตุ้งจีน ผักสลัด มื้อนี้กินกับข้าวสวยนะคะ <laughs> บ่ได้เตรียมข้าวเหนียวไว้ มากินข้าวนำกันนะคะพี่น้อง กุ้งเต้นนี่เฮาไปดักเองเด้อค่ะ ในห้วยบ้านเฮานี่แหละ มาพี่น้อง อร่อยพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเต้น โอ้ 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 เบิ่งเพิ่นออกไปพี่น้อง <laughs> เบิ่ง มันเสียงดังหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เพิ่นงานบุญ ผักสดๆนะพี่น้อง กับกุ้งเต้น สดๆเด้อค่ะ ใหญ่ได้กินนะคะกุ้งบ้านเฮา เอาน้ำเพิ่นน้ำพี่น้อง มาพี่น้อง ผักก็สดจากหัวเฮานะพี่น้อง กินกับกุ้งก็สดๆ ต้องกินระวังนะคะ หนวดเพิ่นทิ่ม <laughs> ปัก เอาอีกละ ฝนตกพี่น้อง เอา เอา อิ่มแล้วพี่น้อง บัดทีเนี่ย จั่งใดก็ฝากคลิปนี้ไว้ จั่งใดฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบัวแซบไทบ้าน ได้มาหากับข้าวแซ่บๆ ไทบ้านเนาะ เฮ็ดสู่กิน จั่งใดมื้อนี้ขอเท่านี้กันนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
สวัสดีจ้า